สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตกปลากดอีกนะครับ มาช่วงบ่ายๆแต่ ยังไม่ตกแดดร้อนมาก เดี๋ยวรอรับชมนะครับ อาจจะมีตัวไหม
อยู่ไหม อย่าติดนะอย่าติดประเดิมประเดิมมัน
ใจเย็นๆใจเย็น
เฮ้ย มีสู้มีสู้ โอ้สุดยอด
มาแล้วมาแล้วของใหญ่ๆ
ประเดิมสวยวันนี้ประเดิมสวยมาก
ของใหญ่ๆของใหญ่ๆ โอ้ย
ปะทะของใหญ่
นะครับท่าน
ปะทะของใหญ่
โอ้โห เบ็ดอันนี้ทะลุเพดานเลย
ทะลุไหม
ทะลุเลย
หมานหมานหมาน ประเดิมสวยงาม เนี่ยจะใส่เสียงไว้ข้างล่างเห็นไหมเออ
ไม่นี่เนาะ
กล้าไปใส่เนาะ <laughs> โห
น่าจะโลครึ่งตรงนี้
สุดยอด อืม นี่ถ่ายรูปให้ปะ
เช้าเช้าครับ ตั้งกล้องไม่ทันเลยใส่ปึ๊บเลย ใส่มาเอฟ
ตามหาทั้งคืนที
ใหญ่มากใหญ่มาก
โชว์หน่อย เฮ็ดท้องขึ้นมาแสบแล้วค่อยสิใหญ่ เออ อะ
ท้องป่อง
โอ้แสงสวยดี
ไม่น่ากินเลือดเลยเริ่มเข้ามา โอ้โหท้องป่อง
ได้ถ่ายปะ
ถ่าย แต่ยาวมากเลยนะตัด มาแล้ว
หาที่ลูกน้องกินมันเบื่อเลย
โอ้ยนึกว่าจะตัวใหญ่หาย
<laughs> โอ้ยอย่างนั้นพอได้ฮะ
ดู
ไหนดูปลาขยงนะ
สุพรรณกันนะจ๊ะ
เพิ่มมันขยงมันตัวใหญ่กว่าอย่างนั้นน่ะ
เออ
เสียว ตัวกระติบ
เนี่ยขนาดใจซื้อขนาดเนี่ยนั่นไปดูอ่ะ จนตักขึ้นมากินอ้าวไอ้เหี้ยอยู่ปลาขยงนี่หว่าตัวใหญ่ก็ปลากดอีก
โอ้นึกว่าไซโล
เออ
นึกว่า ปลาติ๊บ
ตัวใหญ่ก็ปลากดอีก
ปลากระ มาแล้วมีแต่ไซส์งามๆ
โอ้ยระวัง กลัวหลุดที่ โอ้ยเหมือนซับ ตกแมงดอก
อย่าใส่อย่างเงี้ย
กูศูนย์
<laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ย่ามกูฟ้องหมดแดง กูศูนย์ ตกจะได้เหมือนกอง วันนี้จะเป็นอย่างเดียว เราเนี่ยบอกกินพวกมาเห็นนั่นเห็นนี่ ที่แต่เขากับต่างกินมันเห็นแล้วเขาต้อง
ว่าแล้วเป็นแม่นสังกวาสนะ
มันก็ต้องไปตีว่ามัน
หางเดียวขึ้นหมดเลย
เอ้ยเอาให้อยู่ ถ่ายทำไหมน่ะ
ใช่ใช่ มา
วันนี้บุญกองหมานมากเลยเมียยอมเลย
ติดไม้ก็สม
ปล่อยมันก่อนที่รัก
เดี๋ยวมันติดมันนะ ว้ายหน้าเลาะหาง อยู่ไหม
โอ้เงืดนะ เอาให้อยู่เอาตัวนั้นขึ้นมาก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากัน
มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วสวยๆ มาแล้วจะมีตัว
โชว์โชว์ เช้าเช้า แก้ตัวแก้ตัว
มาแล้วเช้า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  ไม่มีหลุด
ระวังระวัง
ไม่มีหลุดไม่มีหลุด
เอ้ยระวังค่ะ เดี๋ยว สุดยอด
ไม่ดู
ไม่มีหลุดใช่ไหม ระวังมันสะบัดโดนพี่นะเอาครีมดีไหม
หลุดแล้ว มาแล้วมาแล้วเช้าเช้า
โหบุญกองของใหญ่ สวยงาม
ติดขอบปากเหนียวติ้ง มันยังแค่นี้กระโดดเลย
นี่เราจะได้กิน เฮียเราคัน ขาวอยู่มัน
เฮียหมดละดึงแล้ว
ยายตุ่มเลยบ่เป็นอันเฮ็ดแนวกิน แสดงว่ามันไปลง
ดึงอยู่ไม่ ขึ้นเลยขึ้นเลย
มันตื้นๆนะตัวไม่มีตัว
มีตัวมีตัว กินข้าวเช้ากันนะครับวันนี้ หน่อไม้ดองมันไม่ปรากฏนะครับมันดองลอง3ชั้นกินแต่ปรากฏ มากก็ เริ่มจะมีเงี้ยงแล้ว ลองกินหมูบ้างกินไก่บ้างนะครับ นะครับนี่ไก่ทอดก็ไก่ย่าง โอ้ สีสัน นี่ครับน่าอร่อยครับ สีสัน สวยงาม อากาศดี ไม่แดดลม อร่อยอร่อย กินข้าวแล้วก็จะได้ลุยตกปลากดกันต่อ เดี๋ยวมารอรับชมนะครับ
ตัวน้อยๆก็น่าแซ่บด้วยล่ะ
อันนี้ก็ผลงานนะครับเมื่อคืน
อืมไม่ธรรมดา
พอได้พอได้
ไม่ธรรมดาฝีมือ
นี่ลูกค้ามารอแล้วนะจะกินตัวใหญ่ๆ
ลูกค้าได้ลง YouTube บ้างเนี่ย
ปลาจุ่มปลาจุ่ม
ลูกค้านี่ก็ขายไปบ้างแล้วนะครับ2 โล 3 โลตามทางมา
เออ
นี่ลูกค้าพิเศษนะครับเนี่ย
ต้องการพิเศษเนี่ย
ค้าพิเศษ
รับถึงบ้าน ราคาเท่าเดิมโลละ 10
เพิ่งจะมาถึง อุปกรณ์ยังไม่ลงรถ
มาคิดว่าเขาในเรื่องอะนะ
ก็
ให้ไรกินแล้ว
เดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะคร
คิดัแซ่บคิดแซ่บ
บ สวัสดีครับผม
ลงพักเขา